ครับ พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆ ที่เคารพ และที่คิดถึงทุกท่านนะครับ ก่อนอื่นผมต้องกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆ ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็มาปะกับเฉลิม ศรีสมโภชน์อีกแล้วนะครับนะ วันนี้ผมก็ยืนอยู่ที่หน้าโรงเรียนวัดป่าคานะครับนะ ทำหยังมาตี้วัดป่าคา พ่อแม่พี่น้องครับ เพื่อนๆ ครับ เพื่อนๆ ใค่ฮู้ก็ต๋ามมาสิครับ เพราะว่าเขามีบุญมหากุศลกั๋นตี้นี่นะครับ วันนี้ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆ พ่อแม่พี่น้องตังหลาย ผมจะปาพ่อแม่พี่น้องมาเอาบุญด้วยกั๋นครับ ประเดี๋ยววันนี้เป๋นวันอาบสรงน้ำพระธาตุนะครับ อันนี้ก็เป๋นบริเวณหน้าวัดนะครับ ตังนอกตังบ้างนะครับ เฮายังบ่ได้เข้าไปในวัดกำเตี้ย เฮาก็ดูบริเวณรอบๆ นอกก่อนเลยนะครับเนาะ นี่สถานการณ์ทั่วๆ ไปครับ แต่ว่าเดี๋ยวป้อแม่พี่น้องและเพื่อนๆ ตามผมเข้าไปดูในวัดเลยครับว่า จะเป๋นอย่างไรและมีอะไรพ่องนะครับ วิธีก๋านเขาสรงน้ำพระธาตุ ก็คงจะเป๋นต๋อนบ่ายๆ นะครับเนาะ
ก็จะมีเจ้าจำป่าคา ก็จะเป๋นเดือน 6 เป็ง 6 เป็งก็พระธาตุจอมตอง 6 เงิน
เดี๋ยวเฮาเข้าประตู๋ก๋างนะครับ พ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็จะเป๋นประตู๋แรกนะครับ
ต่อไปนี้ก็คงจะขึ้นตั้งแต่เดือน 3 เดือน 4 เดือน 3 เดือน 4 เดือน 5 เดือน 6 เดือน 7 เดือน 8 เดือน 9 ประเพณีสรงน้ำพระธาตุครับ พระธาตุก็จะมีเกือบทุกวัด ของตำบลหนองค้อจะมีเกือบทุกวัด
ทีนี้เขาก็มาเลยนะครับเนาะ เพื่อนๆ
มีพระธาตุจอมเหนือ นั่นเลยก็ งานประเพณีสรงน้ำพระธาตุ ปีนี้ก็ไหลตั้งแต่เดือน 3 เดือน 4 ขึ้นไปละ ฉะนั้นแล้วก็ ในตำบลหล่องห้อง มีอยู่
ดู
14 วัด
เป็นประดับประดาพญานาค
มีอยู่ 14 วัด
นะครับนะ
มีพระธาตุอยู่
<laughs> ก็ไว้อย่างสวยงาม
13
นะครับ นี่ก็เป็นประตูเข้าประตูกลางนะครับ
มีวันอาทิตย์ 3 โมง
เป็นประตูที่สอง
ประเพณีก็ไล่กันไปตามนั้น อันนี้ก็เป็นงาน สรงน้ำ พระธาตุหรือ สรงน้ำพระพุทธบาทร้อยพระพุทธบาทพระธาตุเจ้าทั้งหลาย ที่โบราณกาลปู่มั่นเป็นได้ สืบทอดกันมา ซึ่งก็ เป็น การประเพณี ของเจ้าที่ป่าคานี่ก็ มาตั้งแต่หลวงพ่อพระครูสุนทรศักดิ์สิทธิ์มหาวัฒน์ได้ อนุญาตวัดอาจารย์ ในน้ำวังต้นหอม สร้างองค์พระธาตุมาก็ประเพณีทุกปี ประเพณี บางปีก็อาจจะจัดร่วมงานปอยหลวงของงานนั่นงานนี้ของ บางปีก็จัดใหญ่บางปีก็จัด
เดี๋ยวเราก็จะเข้ากันไปเลยนะครับเนาะ
ตามประเพณี อันนี้ก็ วันนี้ก็เป็นโอกาสที่คณะศรัทธาได้สรงน้ำพระบาท